สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปฝากเงินที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเข้าบัญชีธนาคารของเรานะครับ วันนี้จะนำเสนอเป็นบัญชีธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ ก่อนที่เราจะไปฝากเงินที่เซเว่นวันนี้จะมาเปรียบเทียบไปดูนะครับว่าระหว่างฝากเงินที่ตู้ของธนาคาร กับฝากที่เซเว่นมันต่างกันยังไงเนาะหนึ่งเลยนะครับที่ผมไปเจอมาก็คือถ้าเราไปฝากเงินที่ตู้ธนาคารนะครับ เราต้องเตรียมจำนวนเงินนะครับ อย่างน้อยๆก็ต้องเป็นแบงค์ร้อยเนาะและก็แบงค์พันนะครับ ให้มันลงท้ายด้วยหลักร้อยด้วย อันนี้คืออันดับแรกแต่ถ้าเป็นเซเว่นท่านผู้ชมไม่ต้องเตรียมเงินที่เป็นจำนวนหลักร้อย หรือเป็นแบงค์ร้อยหรือเป็นแบงค์พันท่านผู้ชมสามารถ เอาแบงค์20หรือเหรียญอย่างนี้ก็ฝากได้นะครับ และก็ไม่ต้องลงท้ายด้วยหลักร้อยด้วย ฝาก 1,030 บาทก็ได้นะครับ ฝากได้หมดเลยตั้งแต่ 1 บาทจนถึง 30,000 เลยนะครับสำหรับการฝากครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากฝากมากกว่า 30,000 ท่านผู้ชมทำยังไง ก็ฝากหลาย ๆ ครั้งไงครับ วันหนึ่งสามารถฝากได้ถึง 100,000 บาท สมมุติถ้าเกิดว่าอยากฝาก 100,000 บาทท่านผู้ชมก็เอา 30,000 นะครับ3ครั้ง แล้วครั้งที่ 4 ก็เป็น 1,000 ก็จะครบ 100,000 อันนั้นคือยอดแม็กซ์สุดนะครับในวันหนึ่งที่สามารถทำได้ แต่ครั้งหนึ่งสามารถฝากได้ 30,000 ท่านผู้ชมพอเข้าใจใช่ไหมครับ1 บาทถึง 30,000 คือต่อครั้ง ประมาณนี้ วันนี้จะไปนำเสนอเป็น 1,030 บาท นี่ก็คือ 1,000 และนี่ก็คือ 30 บาทนะครับ มีแบงค์20 ด้วยมีเหรียญด้วยนะครับ มันก็ดีแตกต่างกัน แต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าฝากที่เซเว่นท่านผู้ชมจะต้องเสียค่าธรรมเนียมนะครับ ต่อ 1 ครั้งนะครับ 15 บาทนะครับ 15 บาท สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับท่านผู้ชมเตรียมเลขบัญชีที่ท่านผู้ชมจะฝากเข้าไปนะครับ ซึ่งผมก็เตรียมไว้แล้วผมจดใส่กระดาษอย่างนี้เลย และก็บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ2อย่างพอ พร้อมกับจำนวนเงินที่เราฝากเข้าไป แล้วก็เผื่อค่าธรรมเนียมไปด้วย 15 บาทแค่นั้น แล้วก็เดินเข้าไปที่เซเว่นเลย ซึ่งจริงๆแล้ว การฝากเงินที่เซเว่นไม่ได้ฝากได้แค่ธนาคารกรุงศรีนะครับ ท่านผู้ชมสามารถดูตามด้านบนเลยนะครับ ผมขึ้นให้ดูว่าธนาคารอะไรที่สามารถฝากที่เซเว่นได้บ้าง และก็สามารถถอนได้บ้าง เพราะว่ามีบางธนาคารฝากได้อย่างเดียว และก็ไม่สามารถถอนได้นะครับ มันแยกกันนะท่านผู้ชมดูตามตรงนี้ ถ้าเกิดว่าอยากฝากตามผมดูตามตรงนี้เลย ขั้นตอนเหมือนกันหมดเลยนะครับ การฝากเนี่ยจะดีหน่อยนะครับท่านผู้ชมก็คือเราเพียงแค่เตรียมเลขบัญชีแค่นี้ก็พอ แต่สำหรับการถอนท่านผู้ชมต้องถอนผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งผมจะยังไม่อธิบายการถอนวันนี้จะมานำเสนอการฝากอย่างเดียว ทุกธนาคารที่สามารถฝากที่เซเว่นได้ ดูตามผมได้เลยนะครับ เพราะขั้นตอนเหมือนกันเป๊ะต่างกันแค่เลขบัญชีกับ ธนาคารที่เราจะบอกกับพนักงานว่าเราจะฝากกับธนาคารไหนแค่นั้นเองนะครับ นอกนั้นเหมือนกับ ที่ผมจะไปเนี่ยเป๊ะเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกัน วันนี้ก็เปิดคลิปนานหน่อยเนาะโอเค ไปกันครับ ฝากเงินได้ไหมครับ เคาน์เตอร์หนึ่ง ฝาก 1,030 บาท
พี่ ธนาคารอะไรก่อน
กรุงศรีมีใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีไหมนี่ไป
กดปุ่มสีเขียว
กดปุ่มสีเขียว
เก็บบัตรประชาชน
อ๋อเสียบบัตรประชาชนแป๊บหนึ่งนะครับ เสียบบัตรเข้าไป
นำบัตรประชาชนออกค่ะ
นำบัตรออก
กดปุ่มสีเขียวค่ะ
ฝาก1 บาทแต่ไม่เกิน 30,000 อัตราค่าธรรมเนียม15 บาทอ๋อมีค่าธรรมเนียม15 บาทเนาะ
ค่ะ กดหมายเลขบัญชีค่ะ
777 910 1078
กดเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
กดเบอร์โทรของผมเองใช่ไหมครับ
ใช่ กดจำนวนเงินค่ะ
กดจำนวนเงิน กดเท่าไหร่ก็ได้ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่1 บาทจนถึง 30,000
ค่ะ
อ๋อ1030อันนี้ข้อมูลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตึ๊ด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 
ค่ะ
อนุชาอ๋อชื่อผมขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะชื่อพี่ขึ้นเลย
โอเค
1,030 บาทค่ะมีค่าบริการ15 บาทเป็น1,045 บาท
1,045อันนี้รับไป 2,000
กดปุ่มสีเขียวให้เลย
กดปุ่มยืนยันใช่ไหมครับ
ค่ะ รับมา2,000 บาทค่ะ
ครับ กรุงศรีก็ฝากได้อย่างเดียวใช่ไหมครับยังถอนไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะถอนได้ ค่ะ เงินทอน955 บาทค่ะขอได้เชิญเลย
โอเค ขอบคุณครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ฝากสำเร็จแล้วนะครับพนักงานก็ได้ให้ใบสลิปแก่ผมมานะครับก็มีรายละเอียดชี้แจงมาเลยว่าฝาก 1,030 บาทและก็มีค่าธรรมเนียม15 บาทรวมแล้วเป็น 1,045 บาทนะครับในการฝากครั้งนี้ที่ผมต้องเสียเงินไปแต่เงินเข้าบัญชีผมแค่ 1,030 บาทนะครับ หักค่าธรรมเนียมไป15 บาทโอเคเนาะเดี๋ยวเรามาดูประวัติกันนะครับว่าบัญชีที่เราฝากเข้าไปปุ๊บเงินมันจะเข้าทันทีนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูบัญชีส่วนตัว กดเข้าไปตามลูกศรเมื่อกี้นะ นี่นะครับแล้วก็แตะเข้าไป นี่นะครับมันจะมีบอกเลยว่ารายการล่าสุดเขียนว่าฝากโดยการโอนเนี่ยนะครับบวกมา 1,030 บาทเข้าทันทีเลยนะครับฝากเสร็จเงินก็เข้าเลยท่านผู้ชมสามารถเช็คดูได้ อีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องฝากเข้าบัญชีตัวเองก็ได้นะครับสามารถฝากเข้าบัญชีของใครก็ได้นะครับเพียงแค่ท่านผู้ชมมีเลขบัญชีของเขาเท่านั้นเองนะครับส่วนบัตรประชาชนก็ยังเป็นของคนฝากนะบัตรประชาชนกับเบอร์โทรเป็นของคนฝากแต่เลขบัญชีสามารถฝากให้ใครก็ได้ครับทั่วประเทศไทยเลยท่านผู้ชมจะฝากให้พ่อแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดก็ได้นะครับ โอเคคลิปนี้ก็จะมาแชร์เพียงแค่นี้นะครับถ้าเกิดว่าถูกใจฝากกดไลค์นะครับถ้าอยากติดตามผลงานของผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ